สวัสดีครับพบกับผมวิน Altis Grade A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ มีความคุ้มค่าคุ้มราคามาฝากเช่นเคย ใครกำลังมองหา New Corolla ALTIS สีขาวเรียกร้องกันมาเยอะครับ เข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์สวยครบจบคุ้มคันนี้มีดีแน่นอนนะครับนำเลยนะครับ Corolla ALTIS 1.6G นะครับได้ปี 2019 เลขไมล์120,000ครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเองนะครับป้ายแดงคันนี้ 860,000แน่นอน วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ ราคาพิเศษไปเลยครับ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ 549,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อน 9,500 รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาตอนนี้เลยครับ 0646966335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวิน Altis ครับ คุณจะได้แต่ Altis เกรด A ไว้ใช้ ที่นี่เป็นศูนย์รวม Altis ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านมีนบุรีกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับสวยครบจบคุ้มทุกคันเลยสำหรับเส้นสายรายละเอียดนะครับ Altis คันนี้คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉม new นะครับบิวอัพใหม่หมด ดีไซน์สวยนะครับช่วงล่างใหม่ ออปชั่นดีนะครับเรื่องจากไฟหน้านะครับได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนมาให้เลยนี่ฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime LED มีให้ครบชุดเลย กระจังหน้านะครับสวยๆดีไซน์ใหม่นี่ฮะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับเส้นเดียวตัดสลับกับโลโก้โตโยต้าชัดเจน ด้านล่างเป็น Black Grille นะครับสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวขาวๆ ใสๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับตัวรถฝากระโปรงสวยคมนะครับมุมสันเหลี่ยมคมนะครับไม่มีโดน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับด้านข้างเช่นกันนะครับสวยๆ ตรงๆ คมๆ แบบนี้นะครับรถทุกคันของ Win Altis นะครับเรารับประกันโครงสร้างแน่นอนครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลัดสีนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลยไม่มีชำรุดสูญหายครับมั่นใจได้100%นะครับซื้อรถกับ Win Altis เอาไปไม่ต้องลุ้นครับเอาไปไม่ต้องซ่อมเอาไปใช้อย่างเดียวรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ ด้านล่างนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยแบบนี้นะครับขอบ 16 นี่ฮะสไตล์สปอร์ตเลยสีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆยางนะครับได้เป็นปี 22 แล้วนะครับปีกนกโช้คอัพด้านในสวยๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ กระจกหน้านะครับได้เป็นกระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ ด้านข้างนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยสีเดียวกับตัวรถตัดสลับกับสีดำนะครับมีไฟเลี้ยว LED ติดมาให้เลย กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับติดกันสาดมาให้รอบคัน 4 บานเลยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับกุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับกุญแจเป็นแบบ Smart Entry ดีไซน์ใหม่ เปิดออกมาด้านข้าง เนี่ยนะครับสวยโอ้โหดีไซน์ดีมากครับได้เป็นวัสดุ soft touch นะครับตัดสลับกับหนังบูดนุ่มสีน้ำตาลสวยเลย มือเปิดสีเงินนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีให้ครบๆเลย ซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับขอบประตูสวยเดิม ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใด บริเวณเสาบีน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับหูกลอนสวยๆเดิมๆแบบนี้ ตรงนี้นะครับแผ่นเพลทสำคัญผลิตปลายปี 19 ด้วย นะครับปีเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 19 เสาบีน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับสวยๆ รุ่นนี้นะครับโฉมนี้เนี่ยเราจะได้เป็นเบาะสี two-tone นะครับ two-tone สวยมาก เป็นเบาะสีน้ำตาลเทาตัดสลับกับสีเบจ ทรง bucket seat นะครับอกกระชับสรีระนั่งสบายด้วย นะครับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่หมดเลยบิวอัพใหม่คอนโซลใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดนี่ฮะใครหาอยู่นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 เอาไปใช้กัน นะครับรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ 064 696 6335 นะครับ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับมั่นใจได้สะดวกสบายแบบนี้นะครับต้องซื้อรถกับวินอัลติสนะครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้ ด้านหลัง นี่นะฮะ เบาะสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับได้เป็น two-tone 3 หมอน ISOFIX มีให้กระจกไร้ฝ้าด้านหลังนะครับมีให้เรียบร้อย ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ New Altis เนี่ยครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาเราจะได้เป็นชุดแอร์หลังให้ โอ้โห ดีมากเลยนะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆ ด้านข้างนะครับ วัสดุบุข้างต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยรถหน่วยงานข้อดีคืออะไรฮะข้อดีคือเช็คระยะเป๊ะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือใช้ไม่เยอะ โดยมากก็จะใช้ท่านเดียวนะครับ เดินทางต่างๆ ตรวจงานต่างๆนะครับ ตรวจสอบระยะการ service ได้เลย มั่นใจได้นะครับ ส่วนความปลอดภัยนะครับคันนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเหมือนเดิมนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ นี่ครับไฟท้ายดีไซน์ใหม่ นะฮะแบบ two-tone แบบนี้นะครับมีขอบโครเมียมสวยๆนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แน่นอน นะฮะคันนี้ติดกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับเจ้าของเดิมติดกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับด้านข้างเปิดออกมาตรงนี้นี่ฮะฝากระโปรงสวยเดิมแน่นอนนะครับ ซีลซิลิโคนต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แงะให้ดูนิดนึงนี่ตรงนี้นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลย ไฟท้ายแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนแบบนี้ นี่นะครับรถสวยรถเดิมนะครับชี้ชัดดูง่าย ทั้งซ้ายขวา นี่เลยครับ น็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะครับซีลซิลิโคนสวยเดิมโรงงาน แบบนี้ นะครับ ตรงสปอร์ตเมทอาร์นะครับบริเวณสะโพกท้ายเนี่ยฮะสวยๆนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ นี่คือสวยเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใด มั่นใจได้เลยนะครับ หลายท่านอยู่บ้านดูคลิป ไม่ได้มาด้วยตัวเองอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะครับ ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลย ผมรีวิวให้โดยละเอียดนะครับ คัดมาแล้วรถทุกคันคัดมาแล้วคัดพิเศษเกรด A มาเลย นะครับโครงสร้างด้านในนี่ครับ คันหลัง ไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับ สวยมากวัสดุบุข้างนะครับ ไม่มีการขนของหนักมาแต่อย่างใดเนี่ยฮะซ้ายขวานะครับ ไม่มียุ่ยไม่เป็นขุย ด้านล่างชุดยางอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย แบบนี้ นี่เลยฮะ รถสวยรถเดิมโรงงานนะครับซีลทางมะพร้าวตรงนี้นะครับซีลซิลิโคนตรงนี้ต้องมีนะ สีไข่ไก่แบบนี้ต้องมี ถ้าโป๊เรียบทำสีมาอันนั้นสงสัยได้เลยว่ารถชนมานะครับรถทำสีรถโดนมาแน่นอน แต่อันนี้เป็นรถเดิมนะครับรถเดิมสวยเดิมแบบนี้นะครับใครหาอยู่นะครับฟรีดาวน์ไปเลยผ่อน 8,000 ผ่อน 9,500นะครับรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาตอนนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ Multi Function Style Sport เลยนะครับหุ้มหนังให้เรียบร้อยใหม่กริบเลยนะครับ Airbag 7 ใบ จัดไปเลยปรับได้4ทิศทางนะครับ ขึ้นลงแล้วก็ใกล้ไกลตามสรีระผู้ขับขี่ คันนี้เลขไมล์120,000เท่านั้นเองนะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 50 โลเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะฮะเนี่ยฮะตัว New Altis นะครับคอนโซล เป็น Soft Touch นะครับ สะอาดสะอาดกริบๆสวยๆ แบบนี้เลย ดีไซน์ใหม่ น่าใช้มากนะครับ เอกสารคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆ เหมือนเดิม วิทยุนะครับได้เป็น CD มาตรฐานเดิมโรงงานเลย แอร์นะครับรุ่นนี้ได้เป็นดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับได้ 7 ระดับ ข้อดีนะครับ รุ่นนี้ พวงมาลัยนะครับ firm ขึ้น ขับง่ายขึ้น ขับสนุกขึ้น เบามือขึ้น เกียร์นะครับยังเป็น Super CVT 7 Speed เหมือนเดิมนะครับ Traction Control มีให้ พร้อมกับ Sequential Shift นะครับ โหมด Manual จัดไปเลยนะครับ Style Sport นะครับสะดวกสบายมากๆ เบรกมือมาตรฐานก้านยก ที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ 2 ใบ นะครับคอนโซลนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับเนี่ยฮะนุ่มๆนะครับเปิดออกมาก็มีช่องต่อ USB charger ให้ power outlet ให้อีก 1 จุด นะครับมีช่องหลบสายไฟให้ด้วยตรงนี้ นะฮะดีมากๆเลย ด้านหลังก็ได้มีเป็นแอร์หลังให้ด้วยนะครับมีเป็นแอร์หลัง สำหรับตัว New นะครับ New Altis จะได้เป็นแอร์หลังนะครับข้อดีก็ได้มาหลายจุดเลย อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ ครบครันเหมือนเดิมนะครับ กระจกส่องบริเวณม่านบังแดด ไฟส่องสว่าง headroom สะอาดสะอาดครับ นี่ครับสวยครบจบคุ้ม นะครับเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อน 9,500 เท่านั้นเอง นี่เลยครับ จัดไปนะครับรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับขุมกำลังนะครับได้เป็นขุมกำลังเบนซิน Dual VVTi เลยครับ 1.6 ลิตรนะครับ 125 แรงม้านะครับ ความแรงแกร่งประหยัด หายห่วงอยู่แล้ว Altis นะครับสำคัญคือโครงสร้าง โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเนี่ยนะครับซีลซิลิโคนนะครับตะเข็บต่างๆ สวยเดิมแน่นอนน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขเลย นะครับซีลซิลิโคนด้านข้างขอบฝากระโปรงเนี่ยครับสวยๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นี่แหละฮะสติ๊กเกอร์มอกชัดเจน ด้านในสีเทา นะครับสวยๆสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ ตัว New นะครับตัว New ปั๊มโตโยต้าจะอยู่ทางด้านบนขวาตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับสวยๆไม่มีแงะแกะเกาน็อตไม่ขันไม่ไขซอกหน้าซอกในสวยๆสวยกริบเลย ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแน่นอน ไม่มีเปลี่ยนไม่มีโดนนะครับหัวโช้คเบ้าโช้คต่างๆนะครับอยู่ในสภาพแห้งๆ สวยๆสปอร์ตเบนอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับชุดคานหม้อน้ำต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน รับประกันโครงสร้างด้วยนะครับนี่ฮะมั่นใจได้100%เลย สำหรับใครที่กำลังมองหารถ Altis สวยๆ ตัว New นะครับสีขาวไว้ใช้นี่แหละฮะเข้ามาแล้วนะครับแนะนำเลยนะครับ Corolla Altis 1.6G ครับคันนี้ได้ปี 2019 ไมล์120,000เท่านั้นเองนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง60 โล ป้ายแดงคันนี้ 860,000แน่นอน วันนี้ซื้อได้ในราคาคุ้มๆเลยครับ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาตอนนี้เลย 0646966335 นะครับ แอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ ซื้อรถกับวินอัลติสครับ คุณจะได้แต่รถอัลติสสวยๆ เกรด A ไว้ใช้ ลูกค้าบางท่านไม่เคยเห็นรถนะครับ ซื้อรถกับวินอัลติสไปนะครับ รับประกันความคุ้มค่า นี่เลยฮะ มั่นใจได้ 100%วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับรถอัลติสสวย ๆ คันถัดไป คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้วินอัลติสไปแล้วครับ สวัสดีครับ